ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชาย
มาแล้วครับ มาแล้ว รถบริการจำหน่ายอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ขึ้นจากทะเล ไม่แช่สารเคมี ปลอดภัย 100%ปลาหมึกสด กุ้งสดมาจำหน่ายถึงหน้าบ้านท่านแล้ว เรียกมือดัก กวักมือเรียกเข้ามาดูกันได้เลยครับ อาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ราคาไม่แพง ปลาหมึกสดตัวโตๆเนื้อแน่นๆ กุ้งสดตัวใหญ่ และอื่นๆอีกมากมาย คุณพ่อบ้าน แม่บ้าน จะทานแบบครอบครัว หรือกับแกล้มก็อร่อยทุกเมนู ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านใน ด้านนอก เรียกเราได้เลยครับปลาหมึกสดๆ กุ้งสด อาหารทะเลเคลื่อนที่มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว หรืออยากจะได้อาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ จากเรา 093 414 4934 เราจัดให้
เลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง